สวัสดีครับผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับวันนี้จะมาสอน intro เพลง สิ่งเหล่านี้นะครับของ Grassy Cafe นะครับ เพลงนี้เนี่ยเล่นอยู่ที่คีย์ D นะครับ จับคอร์ด D จะมีการเล่น sus 4คือเอานิ้วก้อยมากดช่องที่3ด้วย ลงขึ้นลงนะลงขึ้นลง ต่อไปจะเป็น D major 7 นะครับทาบ3สายเลยนะครับช่อง2ต่อไปจะเป็น G on D major 7 นะครับก็คือเอานิ้วกลางมากดโน้ตตัว D สาย6ช่อง3แล้วก็นิ้วนางมากด สาย2ช่อง3การจับคอร์ดนี้เนี่ยผมจะให้นิ้วกลางเนี่ย นิ้วสาย5ไว้ นะครับเอาท้องนิ้วของนิ้วกลางเนี่ยมิ้วไว้ แล้วก็ปล่อยสาย4ตัว D เวลาเราตีแบบทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่ได้ยินเสียงสายฮะ มาหึ่งนะฮะ รูปแบบมันทั้งหมดก็จะเป็นคอร์ด D sus 4 D major 7 แล้วก็ G on D major 7แล้วก็นิ้วกลางมากดเป็น G on D G on D ก็คือเนี่ยมันจะเป็นเหมือนคอร์ด D แต่ผมจะทาบไว้นะครับเพราะว่ามันต่อเนื่องมาจากคอร์ดนี้ พอเข้าใจนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูทั้งหมดนะครับ ที่ท่อน pre-hook เนี่ยจะเป็น B minor ผมจะจับแค่นี้นะฮะ หรือเรียกว่า B on D ก็ได้ แต่ผมจะเล่นแบบรูปแบบย่อ สาย5ช่องที่2สาย4ช่องที่2สาย3ช่องที่2แล้วก็สาย2ช่องที่3คอร์ด A ผมก็จะเอานิ้วชี้มาจับตรงนี้ คอร์ด G ผมก็จะเปลี่ยนโน้ตเบสมาเป็นตัว G แล้วก็เอานิ้วชี้มาจับแทนนิ้วกลางเมื่อกี้นี้ แต่ไม่ใช่ฉัน ท่อนนี้จะเป็น B minor นะกับ G สลับกัน โดยให้แบบเหมือนเรายืนพื้นผมเรียกว่า pedal point ครับ สองโน้ตเนี่ย pedal ไว้ B แล้วก็ G เนี่ย เห็นไหมว่ามันยังกด2โน้ตนี้อยู่ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนสลับนิ้วที่เล่นเท่านั้นเอง นะครับเทคนิคเพลงนี้ก็จะมีประมาณนี้นะฮะD major 7 D sus 4 D major 7 G on D major 7 แล้วก็ G on D แล้วก็ B on D A on D แล้วก็ G on D ที่เราจะเห็นตัว G แล้วก็ slash D อะไรพวกนี้ครับนั่นคือลักษณะของคอร์ดอ่อนครับผมลองฝึกดูนะครับสำหรับเพลงสิ่งเหล่านี้ Grassy Cafe ครับ